สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ฟูหมักฟูหมัก อันนี้ฟูหมัก จริงๆอ่ะตรงเนี้ยโรยฟูหมักหมักชอยผักขมเบตงไว้เยอะมากนะแต่โดนหอยทากกินหมดเลย กินเกลี้ยงเลยนะเราไปย้ายจากฝั่งนู้นมาใส่ตรงนี้ก็เลยต้องหาวิธีป้องกันดูแล ตำมาโรยๆหวานๆไว้ กันหอยทากไว้ก่อน เขาไม่ได้กลัวนะแต่เวลาเขาเดินมาเนื้ออ่อนเขาอะเขาจะเจ็บจะ แบบระคายเคืองอะไรเงี้ยเขาก็จะถอยแต่ถ้าหิวมากๆนะบางทีอาจจะ ยอมเจ็บ อยู่แบบเก็บๆ <laughs> เพลงแล้วเนี่ย ใส่ไปแบบนี้ กันไว้ก่อน กว่าจะเดินมาเนี่ยหมดแล้ว เห็นปะไม่เหลือเลย กิน หมดเลย เหลืออยู่แค่นี้ เหลือ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่เหลือ เราเอาไปย้ายเราย้ายมาเหมือนกัน ป้องกันไว้ก่อน อันนี้น้อยหนาปลูกเอาไว้ ไปซื้อน้อยหนามาแล้วก็มาโรยหวานๆไว้นะจ๊ะเอาไว้ ใส่กระถางเล็กๆก็ได้เอาใบมาทำ ไล่แมลง กำจัดแมลง เอาไปทำน้ำหมักอ่ะ3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโล นะ ใส่น้ำให้ทุ่มๆคนๆหมักไว้15 วันเดือนหนึ่งแล้วก็กรองเอาแต่น้ำ มาผสมกับ1 แก้วกาแฟน้ำ 1.5 ลิตร น้ำขวดใหญ่อะแล้วก็มารดราด กำจัดแมลงได้เหายิ่งตายหมดหัว นี่ใส่ไว้ ป้องกันไว้ก่อน เฮ้ย ปัญหามันเยอะมากนะที่บ้านเราเนี่ยหอยทากมันเยอะ ปลูกอะไรบางทีนะ ฟักทองไม่ใช่ฟักทองเนี่ยมะระ จีนที่โรยไว้ กินไปหมดแล้ว สงสัยต้องปลูกใหม่อ่ะปัญหาบ้านเรานี่คือหอยทากมันเยอะ ครูของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะจ๊ะเนี่ย เด็ดยอดไปกิน ส้มตำกับส้มตำน้ำตกซุปหน่อไม้ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี ไปแล้วหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆนะคนรักการปลูกทำไปเรื่อยๆ ทำไปบ่อยๆลงคลิปรัวๆพี่ยูอ่ะเดี๋ยวมันก็ ลดอะไรนะ ลดเหรียญ ลดลง ลดเหรียญลง เดี๋ยวก็เพิ่มเดี๋ยวก็ลง พี่ยูนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้ใครที่ มีสินค้าในมือสบายหน่อย ไม่ต้องไปซีเรียสเกี่ยวกับรายได้ของ พี่ YouTube เขา นะจ๊ะ ก้มมากๆเนี่ยปวดหลังเนี่ย <laughs> โอ้เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆแล้วก็ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็ตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะทุกคน ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวหมดแรงจนกว่าจะถึงวันที่เราทำไม่ไหว แก่เฒ่าชรา นะจ๊ะ ไปแล้ว ทำงานต่อ แค่นี้นะ